สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้น่าจะเป็นวันพุธที่ 7 แล้วเนาะ เราลง Free Fire ไป1เกม 2 เกมแล้วใช่ไหม สำหรับวันนี้เราจะมาให้เล่นเกมใหม่กัน ชื่อเกมเนี่ยพิมพ์ให้ดูเลย ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเกมนี้ SOLAR SMASH เดี๋ยววงให้ดูว่าดูตรงไหน ตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย เห็นปะ โอเค SOLAR SMASH แล้วก็โหลดมาอันนี้ติดตั้งแล้วก็กดเข้าไปเล่นเลย สำหรับการเล่นก็จะเล่นให้ดูว่าเข้ายังไง เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเล่นให้กดเข้าไปตรงอันที่สอง ตรงอันที่สองกดตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อันที่สองกดตรงนี้เลย ชี้กดมาตรงนี้ กดไปอันที่สองก็จะเป็นแบบนี้ มีให้เราเปลี่ยนโลก มีคนถามว่าพี่กดตรงไหนไม่รู้เลย ดูจากสีส้ม สีส้มที่มันขึ้นอย่างเงี้ย ดูได้ เนี่ยสีส้มขึ้น เอาเป็นโลก นี่ก็หมุนเวียน โอเคไหม แล้วก็ดูโลกได้ว่า โลกเราเป็นอย่างนี้จริงๆหรอ มีน้ำเยอะจังเลย อันนี้เป็นโลกจำลองนะ ไม่ใช่โลกจริงเด้อ มันก็จะมี ให้เลือกนี่เลย แต่พี่จะเลือกอันนี้ เลือกนิวเคลียร์ แล้วก็เราก็กดไปตรง โลกเลย ตรงไหนก็ได้ มันเป็นโลก กดเข้าไป เลย ไม่เป็นโลกนะกดประเทศ แตกระเหยแตกระเหยแตกระเหย นิวเคลียร์ระเบิดระเบิดระเบิดกองทัพปุย เยอะเลย หลุมดำก็ยังมีอ่ะ หลุมดำยังมีอ่ะ ภาษาอะไรอ่ะ แต่หลุมดำยังดูดเลยอ่ะดู เหลือเป็นไอ้นี่เลย ดูดิมันกินเลยอ่ะ ตูม ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ เราเฉยๆเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบเกราะป้องกัน มันจะไม่สามารถทำลายได้แต่ว่าถ้าจะทำลาย ต้องหาอันที่แรงจริงๆ คืออันนี้นิวเคลียร์ สามารถทะลุได้นะบอกเลย ทะลุได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่ทะลุนะ นี่ไงทะลุอะไรแล้วนี่ ไม่ทะลุนี่ ถูกไม่ทะลุ นี่ระเบิดนิวเคลียร์ตุ้ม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  ระเบิดไปเลยสนุกมากมากเราสามารถขยายได้ ดูแบบภาพไกลๆเลยดูแบบไกลๆก็ได้ สวยมากๆสวยสุดๆเลย นี่ไม่เป็นไฟข้างในก็จะเห็นว่ามีนี้อยู่ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมโหลดเกมนี้ด้วยเนาะ ใครที่จำชื่อเกมไม่ได้ ก็ย้อนไปดูหน้าคลิปเพราะพี่ พิมพ์ให้ดูแล้วบอกอยู่ว่ามีตัวอะไรบ้างก็ย้อนไปดูนะ ใครที่อยากโหลด มาเล่นกันโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะเกมนี้สนุกจริงๆสนุกสุดๆใครที่มันไม่มีอะไรทำมาเล่นเกมนี้ได้ โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ